เพราะเป็นธรรมันตริกรรมแต่ถ้าเราไม่เคยทำมาเลยท่านเหนื่อยไม่มีการ ถวายสังฆทานก็ดีวิหารทานก็ดี ถวายพระไตรจีวรก็ดีท่านจะไปสู่สุคติการถวายพระ และถวายสัง
ถ้า
วิหารทาน
สร้างความรัก
สงของการสร้าง
กฐินก็เดินทางมาถึงกฐิน
วิหารทาน รับอยู่บนสวนสวรรค์ วิมานก็คือที่อยู่ที่อาศัย วิมานมีวิมานเงินวิมานทองวิมานแก้วตาท่าน เรียกว่าวิหารทาน อานิสงส์แรงนะครับ
เราก็ได้ฟัง
และช่วงนี้เป็นช่วงการทานที่พระพุทธองค์ทรงมีพุทธานุญาต
ความญาติทำไปเรื่อยๆนะครับ บางครั้งเรา อาจจะมีความรู้
ไปทำได้ตั้งแต่แรมหนึ่งค่ำเดือน
มาก
เพราะฉะนั้น
ถ้ามันมีสิ่งที่มันผิดพลาดประการใดๆก็ต้องกราบขออภัย
ถ้าท่านได้มีโอกาส ที่ได้มาร่วม ทอดผ้ากฐิน ผ้าเนี่ยคงจะหลายวัดแล้ว
ตอนนี้ก็อยากจะลงตรงนี้
ท่านสะสมไปเถิด
แล้วก็รู้สึกเต็ม
ก็ดอกอัญทานสีภาวนา
เลยก็ไปจอดทางด้านใน ก็
แบงค์ร้อยแบงค์ 500 แบงค์พัน
จะสูงกาแฟ
ท่านเสียบมานี่เขาเรียกว่าไม้ชี้สวรรค์เนี่ยไม้เนี่ยท่าน
ทางด้านล่างก็ประกอบสำคัญ เชิญชวนพ่อแม่พี่น้อง
เห็นไหม เรื่องจิตใจ
เชิญนะครับกาแฟโอวัลติน
ถ้าท่านตอบแบงค์ร้อย
น้ำร้อนน้ำเย็น
ธุรกิจงานใหญ่ๆก็จะเป็นเรื่องเล็กน้อย
แล้วอันนี้อะไรนะ
ไม่เชื่อลองดู
ผมมีเรื่องเล่าให้ฟังสักนิดหนึ่งในเรื่องลอตเตอรี่
บางท่านพูดไปเราก็ชื่นนะท่านเอาดูไม้ชี้สวรรค์นะครับเห็นไหม ท่านใดอานิสงส์สุจินังวัตเตทานัง
ผมได้อยู่ที่วัดกฐินประจำสังเวชนียสถาน
อาสวัคยาวหัง
ไตรมาสนี้ 3 คืน
นิพพานังโหติ
ผมองค์การบริหารส่วนจังหวัด
เรื่องจริงนะครับ ถ้าไม่มีใครตัดไม้ไปลงข้างล่างแล้วขึ้นสวรรค์อย่างเดียว
ได้เข้ามากราบขอพรในสังเวชนียสถาน
เงินของข้าพเจ้าได้มาบริสุทธิ์ขอบูชาคุณพระพุทธขอบูชา
มาทั้งอาทิตย์ พร้อมกับ
หน้านู้นเปิดแล้วก็เอาไปเสียบ
วันสุดท้าย
ตายก็ชี้สวรรค์
ออกพรรษา
สวรรค์ก็มีหกชั้น
เราได้มาอีกครั้ง
ท่านก็รู้ไปเองว่าจะไปชั้นไหนเนาะ
ได้ถามว่า วันนี้ ได้นำลูกน้องมาไหว้พระ
เพราะเราสร้างบุญสร้างสุข ราคน
ถูกรางวัลที่หนึ่ง
ให้ท่านได้สะสมบุญกุศลก็จะติดตัวท่านไป
2 คน คนงานถูกหนึ่งคู่
เพราะไม่มีใคร
ตอนนี้ก็
มาเท่ากัน
น้องก็ไม่รู้จักวัดกระทิง
สิ่งที่จะติดตัวเราไปก็มีสองอย่างให้ท่านเลือกเอาคือ
เขาได้ผ่านมาช่วงหยุดงานก็เลยเข้ามากราบไหว้ขอพร
กรรมดี
ในสังเวชนียสถาน
และกรรมชั่ว
สังเวชนียสถานนั้น
เราจะ สร้างบุญกุศล
จงบอกว่าเกิดแก่เจ็บตาย
เพราะเดี๋ยวนี้เราสร้างบุญสร้างกุศล
รวมอยู่ที่นี่
เท
ให้เรามีเจตนา
วดา
มีทั้งขอ
มาสร้างบุญกุศลที่วัดกฐิน
ถึงชีวิต ที่เราเกิด
เทวดาก็จะอนุโมทนาให้เรา
ขอความรู้ความสามารถสติปัญญา
ถ้าสมัยพุทธกาล
ขอให้ชีวิตปัจจุบันของเราที่เราทำงาน
เรามีพระพุทธองค์ทรงผลิตพระภาว
ขอได้ในสังเวชนียสถาน
ดีทรงผู้โปรดพุทธมารดา สุภคัมภีร์ตลอดครบไตรมาส3
สี่กำบุญทางด้านหลัง
เดือน
อยู่ทางด้านขวามือของกระบุญ
แต่ออกพรรษา มีท่านท้าวโ
ใส่ที่ชนียสถานก่อน เพราะว่าที่ประสูติตรัสรู้ปฐมเทศนาปรินิพพานนั้น ได้ประดิษฐานอยู่ณวัดกระทิง บนยอดเขา ก็เป็นรอย ขององค์ เป็นแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละคนที่ได้สร้างไว้ ถ้าทุกคนได้สร้างบารมีกันไม่เท่ากัน อาเชิญครับตอนนี้ เอาละมีควันสักนิดหนึ่งมาจากใน หรือใครเผาอะไรตรงไหน ขออภัยเนาะถ้าใครเผาขยะหรือเผากระดาษตรงไหน ช่วยดับหน่อยก่อนได้ไหมล่ะครับ ช่วยดับให้สักนิดหนึ่งก่อนเนาะ ขอบพระคุณมากเลย ตอนนี้ก็เริ่มร้อน วันเวลามา ให้เรารีบทำรีบสร้าง รีบกอบรีบโกย แต่ละคัน รถระวังคนคนระวังรถ ทุกอย่างจะปลอดภัย เอาละครับขอบคุณเนาะที่ดับไฟตรงนั้น เชิญนะครับใครยังไม่ได้ เสร็จแล้วก็เข้ามาทางนี้นั่งพักผ่อนกัน อากาศร้อนแต่ข้างในเย็น อาจารย์ ประทานให้อิ่ม อร่อยไหมล่ะแม่ อร่อยเนาะ ก็เย็นได้ แต่ร้อนภายในนั้นอันไหนจะดับได้ที่จะดับน้ำภายความร้อนภาย เป็นยังไง อิ่มไหม อิ่มเนาะ เราก็ได้กวาด สองที่นะ ทางด้านบนกำลังกล่าวถึง งานประเพณีลอยกระ
เขามีการประกวดนางนพมาศแห่งที่เขาเรียกนาง นพมาศ ครับไปลอยกระทงบูชาคุณป้า กำลังเดินขึ้นมาบนศาลาการประเรียน
ครับ
ขอความกรุณานะครับท่าน ไปทางขวาหน่อย ไปทางขวาหน่อยนะครับแล้วก็พนมมือ ตี
ได้ขึ้นสู่ศาลาการประเรียนแล้ว
พนมมือนะครับ หรือหลวงพ่อเขียนขันธปโร เจ้าอาวาสวัด
เรียนเชิญนะครับทุกท่านหลวงพ่อขึ้นสู่ศาลาการประเรียน
ดนตรีเล่นไปก่อนนะครับเข้าเรา
เพื่อจะ
กราบสาม ครับ
ท่าน
เจ้าหน้าที่ให้สัญญาณระฆังด้วยนะครับเพื่อจะได้กราบ
สัปดาห์ที่แล้ว ไปช่วยผู้ อุตุก วันนี้ก็จะทำทุกรายการ เป็นประวัติ ความเป็น ประเทศไทยเหมือนกัน เชิญนะครับตอนนี้รับประทาน
เราก็ได้กราบอาราธนาพระคุณเจ้าวัดกระทิง นี่ ใครที่ยังไม่เคยเห็น
ที่ว่า
อะไรนาม แต่ละคณะหรือแต่ละสายนะครับ ใจเพชรบูรณ์ คุณแม่ทวีคุณพ่อจอมสุพรรณบุรี คุณแม่เพลินทิพย์จากสมุทรสงคราม วาสนา คุณเจ๊หมวยนะครับหมู่บ้านมั่งมีคุณตุ๊กสุ คุณสายใจสมุทรปราการ คุณพี่สำอางสุพรรณบุรี คุณพี่นิยมลพบุรีและตัวแทนของคณะ นะครับ เดี๋ยวเอาลงมา เดี๋ยวเอาลงมาขอบูชาพระไตรก่อนนะ รับศีลก่อนรับศีล เดี๋ยวก็หันหลังนี้ให้
ตอนนี้ก็ยังรับประทาน อยู่กันตลอดครับตลอด ทุกวันเลย ตามดูตาม เป็นอาหารการข่าวพร้อม ขายของ
คุณพ่อ เชิญนะครับเรานั่งลงไปเลยนะครับเราเบียดชิดกันหน่อยได้ไม่เป็นไรเพราะเราจะมาสร้าง พระคุณเจ้าวัดกระทิงจำนวน21รูป ก็ได้สู่ขึ้นสู่ยังอาสนะเป็นที่เรียบร้อย วัดกระทิงประจำปี 2554 ให้เป็นประธานจุดเทียนธูปบูชาคุณพระรัตนตรัยขอเรียนเชิญท่านผู้ที่มีใจบุญอยู่ณสถานที่ทั้งหลายได้น้อมกายตั้งใจพนมมือนะครับ ครับลำดับต่อไปขอเรียนเชิญ
เดี๋ยวก่อนนะครับขอไมค์ตวงนะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมินาสกาเลนะ พุทธังปูเชมะ อิมินาสกาเลนะ ธัมมังปูเชมะ อิมินาสกาเลนะ สังฆังปูเชมะ พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา ปฏิปติ บูชายะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ มะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายา ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามา ทุติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายา ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามา ตติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายา ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามา
ต่อไปให้คุณโยมทั้งหลายตั้งใจให้บริสุทธิ์ ชำระร่างกายด้วยการนำศีลเข้าไปประดับให้เกิดสิริมงคลกับตัวของคุณโยมทั้งหลายเป็นลำดับต่อไป นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
การเปล่งวาจา นอบน้อมพระพุทธเจ้า ว่าเป็นครูตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองเป็นผู้ไกลจากกิเลส เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานจบเพียงเท่านี้ พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังนิธิตั
อามังพันเต
ง การเปล่งวาจา ระลึกถึงไตรสรณคม มีพระพุทธเจ้าเป็นองค์ที่หนึ่ง มีพระธรรมเป็นองค์ที่สอง มีพระสงฆ์เป็นองค์ที่สาม ว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึกอันประเสริฐของเราเท่าหลายจบเพียงเท่านี้ ต่อไปให้คุณโยมทั้งหลายตั้งใจสมาทานศีลชำระกายให้บริสุทธิ์เป็นลำดับต่อไป ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
โมสาวาทาเวรมณีสิกขาปะ ทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติยันติตัสมาสีลังวิโส ทะเย
สาธุ
ต่อไปถวายผ้ากฐินกันนะที่มานี่แล้วขอนอบน้อมขึ้นพร้อมกันนะครับ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัม โตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมัง สะปริวารัง กฐินะจีวรทุสัง สาธุโนพันเต สังโฆ อิมัง ติคันหาตุ ปฏิไขเหตวา จะอิมินา พุทเสนะ กะทินัง อัฏฐระโต อัมหากัง ทีกรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแด่พระภิกษุสงฆ์ท่านผู้เจริญ ขอน้อมถวาย ผ้ากฐินจีวร กับทั้งบริวารเหล่านี้
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ซึ่งผ้ากฐินทาน
ซึ่งผ้ากฐินทาน
กับทั้งบริวารนี้
กับทั้งบริวารนี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เมื่อรับแล้ว ประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อความเจริญ แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาล นานเทอญ
สาธุ ไหว้พระอุปโลกกฐิน เป็นลำดับต่อไป นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ผ้ากฐินทาน กับทั้งผ้าอานิสังสบริวารทั้งปวงนี้ เป็นกฐินสามัคคี ประธานองค์กฐินได้แก่ คุณโยมพ่อสะคุณโยมแม่สงบบุญอาจ และบุตรธิดา พร้อมด้วยประธานร่วมแต่ละสายมีรายนามดังนี้ คุณโยมกัลยาณีล้อจากชัยพร้อมด้วยบริวารและครอบครัวจากกรุงเทพ คุณโยมนิพนธ์จันทร์จรัญนฤมลหรือเสียอ้วนพร้อมด้วยครอบครัวบางบอนกรุงเทพ โยมอัญชลีพร้อมด้วยครอบครัวและบริวารน้องฉางอุทัยธานี คุณโยมสายใจ พร้อมด้วยครอบครัวและบริวารตลาดสำโรงสมุทรปราการ คุณโยมสำอางพร้อมด้วยครอบครัวและบริวารเดิมบางสุพรรณบุรี คุณโยมนิยมพร้อมด้วยครอบครัวและบริวารลพบุรี คณะคิวรถบนล่าง เขา ญาติโยมที่ได้ร่วมสละทุนทรัพย์ทุกท่านในครั้งนี้ที่ได้เอ่ยนามก็ดีไม่ได้เอ่ยนามก็ดีทุกท่าน พร้อมด้วยญาติโยมคณะชาวบ้านกระทิง ผู้ประกอบในอาวาสนี้ ก็แลผ้ากฐินทานนี้ดุจเลื่อนลอยมาโดยนภาอากาศ แล้วแลตกลงในที่ประชุมสงฆ์ จะได้จำเพาะเจาะจงลงว่าเป็นของพระภิกษุรูปใดรูปหนึ่งก็หาไม่ได้ มีพระบรมพุทธานุญาตไว้ว่า อนุญาตให้แก่พระภิกษุรูปหนึ่ง ผู้รู้พระบรมพุทธาธิบายสังวรรณนาไว้ว่า ภิกษุรูปใดมีความสามารถรู้ธรรม8ประการมีอุปกรณ์เป็นต้น สงฆ์ทั้งปวงยอมอนุญาตให้แก่ภิกษุรูปนั้นเพื่อจะกระทำซึ่งกฐินธารกิจตามพระบรมพุทธานุญาตได้ บัดนี้พระสงฆ์ทั้งปวงเห็นสมควรแก่พระภิกษุรูปใด จงยอมอนุญาตให้แก่ภิกษุรูปนั้นเทอญ
ผ้ากฐินทานกับทั้งผ้าบริวารทั้งปวงนี้ข้าพเจ้าพิจารณาเห็นสมควรแก่ท่านพระครูธรรมสรคุณเจ้าอาวาสวัดกระทิงเป็นผู้มีสติปัญญาสามารถเพื่อกระทำกฐินธารกิจให้ถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาตได้ ถ้าพระภิกษุรูปใดเห็นไม่สมควร จงทักท้วงทึกขึ้นในท่ามกลางระหว่างสงฆ์ ถ้าเห็นสมควรแล้วไซ จงให้สัทธสาธุการขึ้นให้พร้อมกันเทิน
สาธุ
สาธุ สาธุ
จากผ้าไตรขึ้นแล้ววางบนนี้ อันนั้นเหมือนกัน จากผ้าไตรขึ้นแล้ววางบน